สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่ <coughs> อำเภอเอ่อบ้านท่าศาลาตำบล ชีทวนใช่ไหมตำบลชีทวนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มีตรวจส่งมอบนะครับ บ้านพักอาศัยคอสรทรงอะไรคุณท็อป
ทรงคอนเทมผสมกับไทยประยุกต์
<laughs> ทรงคอนเทมผสมกับไทยประยุกต์ใช่ไหมครับขนาดสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกเดี๋ยว จะพาชมก่อนเดี๋ยวดูข้างนอกนิดนึงนะครับเดี๋ยวอธิบายนะครับบ้าน หลังนี้นะครับ มีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกนะครับพร้อมเฉลียงที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ ราคาก่อสร้างหลังนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งล้าน กับอีกห้าหมื่นบาท อันนี้ยังไม่รวมงานเพิ่มเติมนะครับมันจะมีงานเพิ่มเติมคืองานปูกระเบื้องรอบบ้าน อันนี้ก็เพิ่งคุยกับทาง ทางสารวัตรเมื่อกี้นะครับเจ้าของโครงการนะครับ พันตำรวจตรีหญิงสุมาลี นะครับหลังนี้ มารอรับมอบเรียบร้อยเดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยคุยคุยเรื่อง detail แล้วก็คุยรายละเอียดเรื่องรับมอบกับทางสารวัตรอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอยู่กับทางคุณอนุชาคำปิ่นนะครับผู้คู่งานอีกคนหนึ่งนะครับโอ้ย
ครับเดี๋ยวพุ่มก่อน
คุณอนุคุณอนุชาคุณจินกรนะครับหนึ่งคนแล้วก็คุณสมควรส่วนผม เป็นผู้บรรยาย นิดๆวันนี้เดี๋ยวให้คุณท็อปคุณท็อปเป็นคนอธิบายฟังก์ชันแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพูดเบื้องต้นแล้วนะครับหลังนี้นะครับโครงสร้างเป็นโครงสร้างหล่อในที่นะครับมี footing ต่อหม้อคันคอดินนะครับ เป็นหล่อในที่ทั้งหมดนะครับ เทพื้นแล้วก็หล่อเสานะครับ อ่ะโอเค
ครับก็ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านนะครับเรา
มันเป็นยังไงนะครับ
แพนกล้องออกไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวข้างข้างหลังเราปูกระเบื้องอยู่
เป็นยังไง
<laughs> ก็เรายืนอยู่ตรงที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับก็คือ เอกลักษณ์บ้านหลังนี้ก็จะเป็นมีกลิ่นความเป็นไทยประยุกต์นะครับแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านเนี่ยจะค่อนข้างจะกว้างนะครับก็คือสำหรับใช้
ออกสิเดี๋ยว
พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับหน้าบ้านก็กว้างก็คือระเบียงหลังบ้านตัวนี้ก็คือจะตกแต่งด้วย เป็นราวระเบียงเหล็กนะครับทาด้วยสีดำด้าน นะครับก็คือโทนบ้านบ้านหลังเนี้ยจะเป็นโทนออกสีครีมนะครับสีครีมตกแต่งด้วย ผนังไม้พับเกล็ดนะครับขนาด หกนิ้วนะครับตีเกล็ดซ้อนนะครับ ก็คือ จะมี ไฟเป็นเป็นไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่งของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ หก จุดนะครับ ส่วนของหน้าบ้านนะครับ ไฟกิ่ง หก จุด แล้วก็จะเป็น
ไม่ติด ไฟไม่ติด พี่ยังไม่ได้ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยเปิดอ่ะทีนี้ไฟกิ่ง หก จุดนะครับ แล้วก็จะเป็นระเบียงระเบียงระเบียงหน้าบ้านเนี่ย เราจะปูด้วยกระเบื้องเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้ความเป็นลายไม้เนี่ยมันจะออกสีน้ำตาล ซึ่งมันก็จะรับกับกับสีครีมนะครับ ก็มันจะเป็นครีมน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัดด้วยดำนะดูดูผิวเผินเนี่ยเราระเบียง มีความเป็น modern อีก
สามผสมเลยใช่ไหมคุณท็อป
สามผสม
โอเค
ก็ก็ดูแล้วก็เก๋ดีครับ
ไฟติดแล้วนะครับไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่ง connect เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณท็อปแจ้งไปแล้วนะครับเรื่องรายละเอียดของ area หน้าบ้านนะครับทีนี้ส่วน area หน้าบ้านนี้จบไปแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูทางห้องรับแขกนิดนึงนะครับ ห้องรับแขกนะครับประตูเป็นประตูอลูมิเนียม นะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกเขียวใสหนาห้ามิลนะครับจะเป็นสไตล์บานเปิดอย่างนี้นะบานเลื่อนอย่างนี้นะครับ โอเคพอพอกระโดดเข้ามาใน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 ส่วนของห้องรับแขกก็คือ living room นะครับ living room กระเบื้องเป็นแกรนิโตสีเทานะครับ ตัดด้วยบัวนะครับสีขาวนะครับแล้วก็ผนังด้านในเนี่ยจะเป็นออกสีครีมอ่อนๆนะครับ number เป็นห้าศูนย์หนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนบนหัวผมเนี่ย จะมีตรงเดินเข้ามามันจะมีฝ้า ฝ้าลายโรมัน นิดนึงออกสไตล์ดิบๆหน่อยนะครับคือจุดหนึ่งนะครับถัดเข้ามานะครับระหว่างระหว่างตรงเมทัลสิเนี่ยจะมีฝ้าตรงห้องรับแขก ฝ้าห้องรับแขกเนี่ย จะมี ดาวไลท์ทั้งหมดสี่จุด เป็น blue sky นะครับมันจะมีสาม step นะครับมี blue นะครับมี L เอ่อ มี มี day นะครับแล้วก็ปรับพร้อมกันทั้งหมดส่วนไฟนะครับจะเป็นตัวนี้ เป็นไฟวงกลม modern นะครับตัวนี้ อ่านะครับส่วนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นปลั๊กปลั๊กสองทางคือถ้าถ้าเราถ้าเราขยับกลับมานะครับห้องอ่าตัวฝั่งฝั่งทางนี้มันจะเป็นห้องรับแขกนะครับคือที่ที่วางโต๊ะรับแขก ที่นั่งแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นผนังที่จะวางเกี่ยวกับตัว ปลั๊กทีวีแล้วก็จะมีสวิตช์นะครับอันนี้คือภายใน living room นะครับ พอเดินจาก living room มานะครับอ่าขอโทษทีอ่าส่วนหน้าต่างหน้าต่างจะเป็นบานยาว นะครับจะเป็นบานเปิดออกข้างอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้มันรับแสงด้านนอกเข้ามาให้มันดูสว่างเวลาเราไม่เปิด air condition นะครับส่วนนี้แต่ทีนี้พอสลับขยับกลับมาระหว่างห้องรับแขก ตรงฝั่งนี้ จะเป็น corridor ทางเดิน เพื่อที่จะเข้าห้องแต่ละห้องนะครับเดี๋ยวอพอเดินตรง corridor มาเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่าง ไอ้ขอโทษทีจะมีประตูบานเลื่อนเลื่อนสวนอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะเดินออกไปข้างนอกนะครับพี่ยาวปิดไปหรอ นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินรับออกมาเฉลียงเมื่อกี้ตรงที่คุณท็อปก็ยืนอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อที่จะไปดู อากาศข้างนอก ช่วงนี้หน้าหนาวดูแลสุขภาพกันด้วย บอกประเทศไทยจะลดลงศูนย์เปอร์เซ็นต์เอ้ยศูนย์องศา
ด้วยความปรารถนาดีจากทีทีโฮม
ด้วยความปรารถนาดี จากพีดีโฮมนะครับ โอเค พอเสด็จเดินเข้ามาตรง corridor นะครับ ฝั่ง ผมยืนทางหลังนะ ฝั่งซ้ายกับขวามือนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับวงกบเป็นวงกบไม้สังเคราะห์นะครับ เป็นวงกบไม้สังเคราะห์ ทาด้วยสีดำอันนี้ผมทาสีเอาใหม่นะ ให้มันรับกับประตูเป็นทรงโมเดิร์นนิดนึงนะ ลูกบิดเป็นการโยก นะครับ เป็นลูกบิดการโยกนะครับ ประตูจะเป็นลายสีครีม สีครีมสองข้างดูนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันต่างกับตัวนี้ แล้วก็จะมีสีดำแถบกลางเป็นลามิเนตแปะอยู่ นะครับ ประตูอันนี้ผมซื้อมาจากโกลบอลเฮาส์ก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมพี่ยาวสามพันเก้าร้อย
ประมาณ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะครับพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะครับ เปิดประตูเข้ามาห้องกล้องไหนนิดนึงอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะห้องนอนที่หนึ่งก็จะเป็นฝ้าหลุมเหมือนกันเดี๋ยวดูฝ้าก่อนนะ นะครับเป็นฝ้าหลุมเป็นฝ้าหลุมเป็นรูป ธรรมดาแต่จะมี แอล อี ดี อ่ามีไฟดาวไลท์สี่จุดแล้วดวงหน้าจะเป็นตรงโคม นะครับทรงโมเดิร์นอีกจุดหนึ่งนะครับพื้นและก็ผนัง ตัวนี้ผนังจะเป็นสีขาว นะครับสีขาวแล้วก็พื้นจะเป็นสีเทาตัดด้วยขอบบัวสีขาวเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาว นะเพื่อเปิดรับลมด้านนอก นะครับนี่ครับ เนี่ยมันจะมันจะดูกว้างนะ อันนี้เพิ่งดีไซน์ใหม่หลังแรกที่ ที่ทางผู้ออกแบบของ พี ที Home ดูดูแลหลังนี้คุณพิเชษเป็นคนดีไซน์เรื่อง สาม ดี นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยจริงๆอ่ะในแบบอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนกันแต่ทางสารวัตรแกเปลี่ยน เป็นประตูเออเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับส่วนด้านด้านเฉลิมจากจากตรงห้องรับแขกมาตรงนี้น่าจะเป็นที่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้จะเป็นไฟหัวเตียงเพราะว่าเราจะหันหัวมาทางนี้เนาะ ไฟหัวเตียงลายสีชมพูน่ารักมากเลย เนาะ แล้วก็จะมีปลั๊กไว้สำหรับปลั๊กหัวเตียงเวลาเดินเข้าห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเชิญคุณท็อปกับคุณสมควรเลย
ครับก็ ห้องน้ำห้องนี้นะครับจะอยู่ในห้องนอนนะครับในห้องนอนก็จะเป็นประตูห้องน้ำครับก็จะเป็นวงกบเป็นเอ่อ พี วี ซี สีขาวนะครับแล้วก็บานเป็น ยู พี วี ซี นะครับก็คงจะคุ้นตาดีนะครับกับรูปทรงประตูห้องน้ำนะครับ
เหมือนกับข้างหลังเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะครับก็จะเป็นกรุกระเบื้องผนังสีขาวนะครับเน้นความสว่างนะครับ เน้นความสว่างก็คือเปิดเข้ามาปุ๊บขวามือของเราจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าเป็นชุดเนี้ยเป็นของโมเก้นนะครับเป็นจะเป็น เขาเรียกมีเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์อยู่ใต้นะครับสำหรับสำหรับวาง วางของนะครับ แล้วก็กระจกเงาเป็นแบบสี่เหลี่ยมกรอบไม้นะครับแล้วก็ถัดจากชุดอ่างล้างหน้าก็จะเป็นชุด โถโถ ชักโครกชักโครกนะครับชักโครกตัวนี้เราใช้ของคอตโต้นะครับ โหแรงจัด <laughs> ประหลัดบอก
เขาใช้เป็นปั๊มแรงดันคงที่ ไม่เป็นแรงดันคงที่ส่วน
แต่
ส่วน ชักโครกตัวนี้เป็นของของคอตโต้บอกเราครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็จะขึ้นมาจากจากชักโครกด้านบนเนี่ยก็จะมี ราวแขวนผ้านะครับจะเป็นสแตนเลส จับกับลายไม้ส่วนฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นที่อาบน้ำนะครับมีเป็นของเครื่องเครื่องทำอุ่นเป็นของโตโตชิบ้าดิจิตอลนะครับมีปรับองศาอัตโนมัติ นะครับ ผ้าเช็ดเท้าได้เอามาไหมไม่ได้เอามา เออล้างล้างเดี๋ยวลื่น นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำห้องนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยครับ มันจะเป็นผนังผนังสีจะเป็นสีขาวทั้งหมดจากจากระดับ พื้นนะครับชนฝ้า นะครับ มันจะเป็นสีขาวโทนโทนสว่างหน่อยส่วนพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆไม่ไม่เข้มแต่น้ำตาลอ่อนแต่ดูดูในกล้องมันอาจจะเข้มแต่จริงๆรูปจริงจะอ่อนนิดนึงนะครับอ่อนดูเป็นคลาสสิกตา นะครับโอเคแล้วก็ไฟด้านบนนะครับจะเป็นดาวไลท์ขนาดยี่สิบสี่วัตต์ แสง day ใช่ครับโอเค day เบย์ได้วะ
วอร์ม วอร์ม
ตีได้วะ <laughs> warm นะครับขอโทษที อ่าทีนี้อ่าจบจากห้องนอนหนึ่งแล้วทีนี้เดี๋ยวไปห้องนอนที่สองกับคุณท็อปนะครับล้างเลยไม่ได้เอาผ้ามาเช็ดเท้าครับ
ก็คือถัดจากห้องนอนหนึ่งมานะครับก็จะเป็นห้องนอนสองซึ่งประตูจะอยู่ใกล้กัน
อันนี้ เราทำเท่าไหร่เรา บอกไว้
นะครับก็คือตัวชุดประตูเหมือนกันหมดนะครับทั่วบ้านนะครับเป็นลามิเนตสีครีมนะครับแถบดำครับเปิดมาห้องนอนสองห้องนอนสองเนี่ยชุดหน้าต่างก็จะเหมือนกับห้องนอนหนึ่งเลยเพียงแต่ว่ากลับด้าน กันนะครับก็คือหน้าต่างบานใหญ่จะอยู่หลังบ้านนะครับเปิด ดูสำหรับดู ธรรมชาตินะครับบ้านนี้อยู่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
อืมในป่าใช่ไหม ใช่
<laughs> แล้วก็ถัดมานะครับตำแหน่งหัวเตียงตำแหน่งหัวเตียงก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับสองชุดนะครับ ขนาดหกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับก็คือห้องห้องนอนเนี่ยเราจะมีปลั๊กไฟให้สองจุดนะครับก็คือจุดฝั่งฝั่งด้านของหัวเตียงหนึ่งจุดแล้วก็ ตรงข้ามตรงข้ามเตียงนะครับสำหรับเสียบทีวีอีกหนึ่งจุดพร้อมกับ ตำแหน่งเสียบ เสียบสายสัญญาณทีวีนะครับถัดมาเป็นฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานก็จะเป็น step นะครับเป็นฝ้า step หนึ่งหนึ่งชุดแต่แต่ห้องนี้เราจะไม่มีดาวไลท์เราจะมีซาลาเปาหนึ่งจุดนะครับหนึ่งหลอดนะครับ
ส่วนด้านบนจะเป็นที่สำหรับเดินสายเก็บระบบแอร์นะครับคือบริษัทไม่ได้ติดตั้งให้นะครับแอร์แต่ทางเราเดินระบบนะครับทางสาย main ไปให้เรียบร้อยต่อ connect กับ ตู้คอน sumer ให้เรียบร้อยนะครับโอเคอันนี้คือห้องนอนที่สองนะครับถัดมาห้องนอนที่สองนะครับเดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำสองห้องน้ำก็ว่ากันไปห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามเนี่ยจะอยู่ระหว่าง ห้องครัวนะพอเดินจากห้อง living room มามันจะเป็น kitchen อันนี้ bedroom นะพอ step ของประตูแล้วก็วงกบเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วนห้องนอนที่สามเนี่ย step เดียวกันนะ เป็น step เดียวกันหมดเลยนะครับก็คือหน้าต่างเหมือนกันนะครับมีมีบานกระทุ้งขนาดหกสิบเมตรยี่สิบเพื่อที่จะช่องแสงช่องแสงฝั่งนี้สองจุดแล้วก็ฝั่งนี้คือทางหัวเตียงเราจะหันมาทางนี้นะครับก็จะเป็น เผื่อที่จะเปิดแล้วเพราะว่าตอนนี้จะเป็นทุ่งเป็นเป็นหญ้าเป็นต้นไม้ก็มันจะเยอะนะครับ ห้องนอนที่สามเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันทั้งหมดมีมี มีฝ้าเพดานแต่ขอฝ้าเพดานก่อนฝ้าเพดานข้างบนนะครับจะเป็นรูปวงรีนะครับแล้วก็เข้ามุมด้านข้างนะครับส่วนไฟจะเป็นซาลาเปาตัดด้วยลายไม้ นะครับขนาดยี่สิบสี่วัตต์นะดวงไฟนะครับฝั่งซ้ายมือ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีฝั่งขวามือผมเนี่ยก็จะมีปลั๊กไว้วางของ ส่วน ท้ายเตียง อันนี้เขาหันเตียงมาทางนี้นะครับก็จะมีปลั๊กทีวี แล้วก็เต้าวับสองจุดอันนี้คือห้องนอนที่สามนะครับเดี๋ยวห้องนอนที่สามเสร็จเดี๋ยวไปดูห้องน้ำที่สองนะครับเชิญ
อ่ะก็คือ โทนสีของภายในบ้านนะครับ ในห้องนอนเราเนี่ยเราจะใช้สีขาวเพื่อความสสว่างสบายตาส่วนภายนอกบ้านเนี่ยเราจะใช้ออกสีครีมอ่อนนะครับ ทั้งหลังนะครับอ่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำที่สอง
เอาเลยห้องน้ำเหรอ อ่ะ ห้องน้ำที่สองนะครับ
ของมันไม่ได้
ประตู นะครับเหมือนกันกับห้องน้ำที่หนึ่งในห้องนอนนะครับก็จะเป็นชุด ยู พี วี ซี นะครับสีขาวแถบน้ำตาลนะครับก้านเป็นก้านโยกนะครับมือจับ เชิญครับคุณสุขเพื่อน
ยังไม่ใช่ไง
ผนังห้องน้ำนะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นใช้โทนสีขาวทั้งหมดนะครับเพื่อให้ให้ได้อารมณ์เป็นแบบห้องน้ำจะมีความโล่งนะครับความโล่งสีขาว ดูฝั่งซ้ายมืออ่ะที่ ที่เขาเรียกโอ้ยลืมอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้านะครับก็จะเป็นชุด มีเคาน์เตอร์ในตัวนะครับเป็นเป็นเป็น built-in มานะครับเป็นชุดสำเร็จนะครับชุดสำเร็จ สำหรับใช้วางของนะครับแล้วก็กระจกเงาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับกรอบไม้เหมือนเหมือนกันนะครับถัดจากอ่างล้างหน้าเป็นชักโครกนะครับชักโครกใช้ของคอตโต้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีที่กดแบบสองระบบนะครับกดหนักกดเบาแล้วก็ฝาเป็นเอ่อเป็น soft เนาะไม่กันกระแทก โอเคก็จะเป็นถัดมาก็จะเป็นที่เก็บสบู่นะครับยาสระผมแล้วก็มีชุดหน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งชุดนะครับเพื่อระบายอากาศนะครับ ก็ถัดมาทางขวามือก็จะเป็นชุดอาบน้ำนะครับฝักบัวนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นระบบดิจิตอลนะครับ โอเคเทส โอเค
เจ้าภาพ
นะครับแล้วก็ถัดมาอีกก็จะเป็นราวแขวนผ้านะครับราวแขวนผ้าก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแล้วก็มีผสมไม้นะครับโอเค
ผสม ผสมไม้
สุดท้ายของบ้าน ปัจจัยหลักของบ้านนะครับห้องครัวนะครับบ้านไหนไม่มีห้องครัวเนี่ยก็ถือว่า ไม่ ไม่ใช่บ้านใช่ของทั้งหลังใช่ไหมโอเคประตูห้องประตูห้องครัวก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกับประตูห้องนอนทั้งสามห้องนะครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ พื้นพื้นในห้องครัวจะเป็นลายไม้ลายเดียวกับเฉลียงหน้าบ้านนะครับคือตอนนี้ผมผมหันที่ห้องครัวก่อนนะ คือตรงนี้ จะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ปูยาวถึงฝั่งนี้เลยนะครับด้านบนเนี่ยครับ จะเป็นสแตนเลสนะกันสนิม มีอ่างสองอ่างนะครับเพื่อที่จะล้างจานแล้วก็วางของนะครับตัว top เคาน์เตอร์เป็นสีแกรนิตสีดำนะครับมีหน้าต่างเปิดช่องแสงหนึ่งบานก็คือบานนี้เป็นบานเลื่อนสวนนะครับหนึ่งชุด นะครับ นะครับเป็นบานเลื่อนสวนหนึ่งชุดส่วนด้านบนด้านบนจากเคาน์เตอร์เนี่ยฝั่งทัดไทยมาเนี่ยจะเป็น ที่วางแก๊สนะครับตัวนี้แต่ยังไม่มีแก๊ส ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าทางบริษัทนะครับกำหนดให้เคาน์เตอร์เนี่ยในในราคาในราคาก่อสร้างเนี่ยคือทางบริษัทไม่ได้รวมชุดแก๊สกับ ฮูดดูดอากาศอันนี้ทางลูกค้าต้องซื้อให้ผมเองและก็เดี๋ยวผมติดตั้งให้ฟรีไม่คิดตังค์สักบาทเดียว นะครับแต่ทางบริษัทจ่ายค่าแรงอยู่แล้วให้ลูกน้องนะทีนี้ขยับมาตรงนี้จะเป็นที่วางของด้านล่างจะปล่อยโล่งนะครับ ด้านบนปูด้วยกระเบื้องนะครับลายอิฐสีขาวตัดสีดำ นะครับตรงนี้ตรงที่ผมยืนเนี่ยทาง เจ้าของบ้านจะ เอาวาง ตู้เย็นนะครับเพื่อที่จะ ออกมาแล้วก็เดินเข้านะครับนี่คือรวมๆนะครับของบ้านหลังนี้นะครับก็ เดี๋ยวไปคุยกับทางสารวัตร อยู่หน้าบ้านนะครับว่าจะรับงานหรือเปล่า หรือจะไม่รับงานยังไงนะครับเดี๋ยวให้คุณท็อปสัมภาษณ์สารวัตรดีกว่านะครับ นี่นี่ออกมานี่ก็ได้ครับ อ่ะเชิญ ออกไปข้างนอก เด็กตัว ไม่รีบเพราะมันเดินรอบบ้านไม่ได้ เชิญครับ
ขึ้นยังไงล่ะพี่
เก้าเอา
ต้องเข้าด้านหลัง
เจ็ดเก้าก็ได้มั้งเข้ามาด้านหลังแกเป็นตำรวจอยู่แล้วแกมี มีความทะมัดทะแมงกว่ากว่าผู้ชายเราอีก
ได้ได้
น่ะเห็นไหมนั่นน่ะอาเชิญครับคุณสมควรคุณธินากร นะครับอะไรยืนอยู่นี่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะคุณน้องสัมภาษณ์ทางผทางผอไป
ครับผอ
ทางไหนครับอ่าคุณผออยู่ฝั่งนี้อ่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ อ่ะครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับ คุณสารวัตรนะครับท่านสารวัตร ร้อยตำรวจตรี
ไม่ใช่ดิ
ทัน
เอาพัน
พัน เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นยศแล้วได้เลื่อนยศแล้ว
ลดยศซะงั้น โทษทีนะครับพันตำรวจตรีหญิงสุมาลีนะครับก็คือเป็นเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับที่ให้โอกาส พี ที Home นะครับได้ได้ทำผลงานให้นะครับก็อยากจะถามความเห็น คุณท่านสารวัตรเนาะว่า เรียกไม่ถูกพูดกับตำรวจแล้วลิ้นแข็ง
พ่อตัวเองก็เป็นตำรวจได้เหรอ
อยากจะถามความเห็นท่านสารวัตรนะครับว่า ผลงานของบริษัท พี ที Home นะครับที่ที่ได้ทำให้มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีข้อติชมตรงไหนเพื่อที่จะให้ทางบริษัทได้นำไป
ค่ะ ค่ะ พูดได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่ะอันนิดนึงก็ได้ครับอีกอีกครึ่งนึงค่อยหลังใหม่ครับ
ดีค่ะดีดีดีค่ะก็
ครับ
รอ ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ด้วยซ้ำคิดว่าเออ
โอ้ขอบคุณครับ
จริงๆค่ะคิดว่าไม่ได้ออกจะออกมาดีขนาดนี้แต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็เออดีดีมากดีแบบสมกับรอคอยมานาน
ขอบคุณครับขอบคุณ
<laughs> ดีดีค่ะดีค่ะฝากฝากด้วยค่ะ พี ที Home ไว้ในอ้อมกอด
โอ้ยขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณอีกเลยขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งโอเคอันนี้ก็คือทางพันตำรวจตรีหญิงสมาลีนะครับเป็น owner ของของทางบริษัทนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติบริษัท พี ที Home นะครับได้ดูแลงานก่อสร้างคืองานงานผมเคยแจ้งลูกค้าไปทุกทุกหลังแล้วว่างานผมอาจจะช้า แต่ผมรับรองได้ว่า วันที่มาส่งมอบเนี่ยลูกค้าต้อง happy ending แน่นอนสมกับการรอคอยนะครับโอเคสุดท้ายนี้เดี๋ยว หลังต่อไปอยู่ที่ไหนนะคุณสมควร บ้านแทงศรีสะเกษ
บ้านแพงศรีสะเกษ
บ้านแทงศรีสะเกษนี่เป็นของคุณแม่นะครับอยู่ที่อเมริกาหลังที่สามนะครับตอนนี้กำลังเก็บสีเก็บรายละเอียดอยู่เดี๋ยวคุณสมควร กับคุณธินกรจะเข้าไปดี defect แล้วผมเข้าไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพราะติดงานยกเสาอยู่นะครับสุดท้ายนี้กล่าวขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามแล้วก็ลูกค้าที่จองคิวกับทางบริษัทไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันหลังหน้าสวัสดีครับ